สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องการอ่านแผนภูมิรูปภาพ ซึ่งก่อนที่เราจะเรียนในเรื่องการอ่านแผนภูมิรูปภาพ เรามาทบทวนเรื่องเกี่ยวกับแผนภูมิรูปภาพกันก่อน ตอนนี้นะคะคุณครูมีตัวอย่าง ซึ่งตัวอย่างตรงนี้ของคุณครูนะคะ เป็นตัวอย่างแผนภูมิรูปภาพ ซึ่งแผนภูมิรูปภาพนะคะก็จะประกอบไปด้วยสามส่วนค่ะ ส่วนแรกนะคะจะเป็นส่วนตรงนี้ที่คุณครูเนี่ยทำกรอบสี่เหลี่ยมสีฟ้า ซึ่งส่วนตรงนี้นะคะจะเรียกว่าเป็นชื่อแผนภูมิ และต่อไปค่ะส่วนที่สองส่วนที่สองนะคะจะอยู่ข้างล่างตรงนี้ค่ะนี่ที่คุณครูทำกรอบสีฟ้า ซึ่งส่วนตรงนี้นะคะเราอ่ะจะเรียกว่าข้อกำหนด และสุดท้ายค่ะส่วนที่สามส่วนที่สามนะคะก็จะเป็นนี่ตรงนี้ที่คุณครูทำสีฟ้านะคะกรอบสีฟ้าให้พวกเราเห็นตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะคะเราจะเรียกว่าตัวแผนภูมิรูปภาพ ซึ่งแผนภูมิรูปภาพนี้นะคะที่นักเรียนเห็นตอนนี้เนี่ยจะเป็นแผนภูมิรูปภาพที่มีชื่อว่าจำนวนนักเรียนชั้นป สามทับหนึ่งที่ชอบสีต่างๆ ต่อไปเราก็จะมาดูข้อกำหนด ข้อกำหนดนะคะเขากำหนดให้นี่รูปวงกลมสีเหลืองตรงนี้นะคะแทนจำนวนนักเรียนสามคน และนักเรียนก็จะเห็นว่าส่วนที่เป็นตัวแผนภูมิตรงนี้ใช่ไหมคะก็จะมีสีต่างๆที่นักเรียนชั้นป สามทับหนึ่งชอบก็คือมีสีฟ้า สีแดง สีเหลือง สีน้ำตาล สีเขียว และสีชมพู นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของแผนภูมิรูปภาพค่ะ หลังจากที่เรารู้จักส่วนประกอบของแผนภูมิรูปภาพแล้ว เอ๊ะวิธีการอ่านเนี่ยมันจะอ่านยังไงใช่ไหมคะก็อย่างเช่น สีฟ้านะคะเราจะเห็นว่าสีฟ้า เนี่ยมีนักเรียนชั้นป สามทับหนึ่งที่ชอบสีฟ้าก็จะมีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่คะนักเรียน มีจำนวนทั้งหมดก็คือเรามาดูตรงนี้ก่อนนี่วงกลมหนึ่งวงสองวงสามวงสี่วงห้าวงและหกวงมีวงกลมสีเหลืองหกวงแต่วงกลมสีเหลืองหนึ่งวงเนี่ยจะแทนจำนวนนักเรียนก็คือสามคนเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสามคูณกับหกนี่ตรงนี้ซึ่งสามคูณกับหกก็จะได้สิบแปดใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยก็จะมีนักเรียนที่ชอบสีฟ้าทั้งหมดก็คือสิบแปดคน ต่อไปเรามาดูสีแดง สีแดงมีวงกลมสีเหลืองอยู่สามวงก็จะเป็นสามคูณกับสามก็จะได้เก้าเพราะฉะนั้นนักเรียนชั้นป สามทับหนึ่งนะคะที่ชอบสีแดงก็จะมีอยู่เก้าคน สีเหลืองมีสองวง วงหนึ่งเนี่ยจะแทนนักเรียนก็คือสามคนก็จะเป็น หกคน สีน้ำตาลมีอยู่สามคน สีเขียว มีนักเรียนชั้นป สามทับหนึ่งชอบอยู่ หกคน และสุดท้ายสีชมพู สีชมพูเรามาดูวงกลมสีเหลืองกันก่อนนะคะ มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า ก็จะได้เท่ากับสิบห้า เพราะฉะนั้นนะคะ สีชมพูเนี่ยมีนักเรียนชั้นป สามทับหนึ่งเนี่ยที่ชอบสีชมพูอยู่ก็คือสิบห้าคนค่ะ หลังจากที่เรารู้จักแผนภูมิรูปภาพกันแล้วนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดที่เราจะทำกันวันนี้ดีกว่าค่ะ แบบฝึกหัดที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ จะอยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบแปดค่ะ เป็นเรื่องการอ่านแผนภูมิรูปภาพ จากนั้นเรามาดูข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่ง บ้านแยมโฮมเมดผลิตแยมผลไม้จำหน่ายตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนตุลาคม มีข้อมูลดังนี้ นี่คือสิ่งที่เขาให้เรามา ซึ่งตรงนี้นะคะที่เขาให้เรามานี่ตรงนี้ก็จะเป็นแผนภูมิรูปภาพใช่ไหมคะ อ่า โดยชื่อแผนภูมินี้นะคะก็จะชื่อว่า จำนวนแยมผลไม้ที่ผลิต ได้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนตุลาคม แล้วเราก็มาดูข้อกำหนดข้างล่างก่อนค่ะ นี่รูปตรงนี้นะคะ รูปแยมนี่แบบกระปุกแบบนี้ เขาเนี่ยให้แทนด้วยจำนวนแยมผลไม้ยี่สิบกระปุก ดังนั้นนะคะ เรามาเริ่มดูที่เดือนมิถุนายนกันก่อนค่ะ เดือนมิถุนายนนะคะ มีรูปที่เป็นกระปุกแยมตรงนี้นี่มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า มีอยู่ห้ารูป อ่า โดยหนึ่งรูปตรงนี้จะแทนค่าเท่ากับยี่สิบกระปุก เพราะฉะนั้นถ้ามีอยู่ห้ารูปก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นนะคะ ในเดือนมิถุนายนเนี่ย เขาเนี่ยผลิตแยมผลไม้ได้ทั้งหมดก็คือหนึ่งร้อยกระปุกนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เดือนกรกฎาคม เดือนกรกฎาคมผลิตแยมผลไม้ได้กี่กระปุกนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก็คือมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด อ่า มีอยู่เจ็ดรูป โดยหนึ่งรูปแทนจำนวนแยมผลไม้ยี่สิบกระปุก เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนกรกฎาคมเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดรูปใช่ไหมคะ ตอบก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ นั่นเองค่ะ นั่นแสดงว่าเดือนกรกฎาคมนะคะ ผลิตแยมผลไม้ได้ก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบกระปุก ต่อไปนะคะ เดือนสิงหาคมเนี่ยเราจะมาดูว่าจะผลิตแยมผลไม้ได้เท่าไหร่ เราก็จะดูที่เต็มกระปุกตรงนี้มีอยู่หนึ่ง สอง และสาม เอ รูปที่สี่ตรงนี้เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ามีอยู่ครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ อ่า มีอยู่ครึ่งหนึ่ง โดยข้อกำหนดเนี่ยถ้าสมมุติว่าเต็มรูปแบบนี้เนี่ยจะแทนจำนวนแยมผลไม้ยี่สิบกระปุก ถ้ามีอยู่แค่ครึ่งเดียวก็จะมีค่าเท่าไหร่คะ ถ้ามีอยู่ครึ่งเดียวก็จะมีค่าเท่ากับสิบกระปุก ดังนั้นนะคะ แยมผลไม้ที่ผลิตได้ในเดือนสิงหาคม ก็จะมีจำนวนทั้งหมดก็คือ เจ็ดสิบ กระปุกนั่นเองค่ะ เพราะว่าตรงนี้ ยี่สิบ กระปุก บวกอีก ยี่สิบ กระปุกก็จะเป็น สี่สิบ บวกอีกตรงนี้ ยี่สิบ ก็จะเป็น หกสิบ และสุดท้ายตรงนี้มีค่าเท่ากับ สิบ กระปุกใช่ไหมคะ ก็จะเป็น เจ็ดสิบ นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เดือนกันยายน เดือนกันยายนเรามาดูค่ะว่าผลิตแยมผลไม้เนี่ยได้ทั้งหมดเท่าไหร่ ก็จะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีอยู่ทั้งหมดห้ารูปใช่ไหมคะ หนึ่งรูปตรงนี้แทนด้วยยี่สิบ ก็จะได้หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นเดือนกันยายนก็จะผลิตแยมผลไม้ได้ก็คือหนึ่งร้อยและสุดท้ายที่เราจะดูกันก็คือเดือนตุลาคม เดือนตุลาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนับเลย มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ๊ะ แล้วกระปุกที่ห้าตรงนี้ไม่เต็มใช่ไหมคะ มีอยู่ครึ่งหนึ่ง ดังนั้นนะคะ ในเดือนตุลาคมก็จะผลิตแยมผลไม้ได้ทั้งหมดก็คือ เก้าสิบ กระปุกค่ะ ก็คือตรงนี้ ยี่สิบ บวกอีก ยี่สิบ ก็จะเป็น สี่สิบ บวกไปอีก ยี่สิบ ก็จะเป็น หกสิบ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น แปดสิบ และสุดท้ายตรงนี้มีค่าเท่ากับ สิบ จาก แปดสิบ บวกอีก สิบ ก็จะเป็น เก้าสิบ นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเรามาดูกันต่อค่ะ คำสั่งข้างล่างตรงนี้เขาให้เราเติมคำตอบใช่ไหมคะ เรามาดูข้อที่หนึ่งที่เขาให้เติมค่ะ อาจจะเห็นว่านี่กระปุกแยมตรงนี้นะคะ ตรงนี้ถ้าเต็มกระปุกเนี่ยเขาบอกว่าแทนจำนวนแยมผลไม้จุดจุดจุดกระปุก เอ๊ะ แทนกี่กระปุกนะ ถ้าเต็มแบบนี้ จากข้อกำหนดเราจะได้ว่า ยี่สิบ กระปุกนั่นเองค่ะ ดังนั้นเราก็จะเติม ยี่สิบ ลงไป และต่อไปนะคะ ตรงนี้ข้างล่างนักเรียนจะเห็นว่ามีแค่ครึ่งหนึ่ง อ่า ถ้ารูปนี้เนี่ยมีอยู่ครึ่งหนึ่งแทนจำนวนแยมผลไม้จุดจุดจุดกระปุก ซึ่งเมื่อกี้ที่เรานับกันไปแล้วก็คือจะแทนด้วยจำนวน สิบ กระปุกนั่นเองค่ะ เรามาดูข้อที่สองค่ะ เดือนสิงหาคม บ้านแยมโฮมเมคผลิตแยมผลไม้ได้จุดจุดจุดกระปุก เราไปดูที่เดือนสิงหาคมค่ะ เดือนสิงหาคมผลิตได้ทั้งหมดก็คือ เจ็ดสิบ กระปุก เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะเติมเลข เจ็ดสิบ ลงไปค่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ เดือนกันยายนบ้านแยมโฮมเมคผลิตแยมผลไม้ได้จุดจุดจุด เดือนตุลาคม อยู่จุดจุดจุดกระปุก ในข้อที่สามนะคะ นั่นหมายความว่าเขาให้เราเปรียบเทียบดูว่าในเดือนกันยายนเนี่ยผลิตแยมผลไม้เนี่ยได้มากกว่าหรือน้อยกว่าเดือนตุลาคม ซึ่งเราก็จะดูเดือนกันยายนผลิตได้หนึ่งร้อยกระปุก เดือนตุลาคมผลิตได้เก้าสิบกระปุก เพราะฉะนั้นนะคะเราจะได้ว่าเดือนกันยายนเนี่ยผลิตแยมผลไม้เนี่ยได้มากกว่าเดือนตุลาคม อยู่จุดจุดจุดกระปุก ดังนั้นเนี่ยเราจะดูค่ะ เดือนกันยายนผลิตได้หนึ่งร้อย เดือนตุลาคมผลิตได้เก้าสิบ เพราะฉะนั้นเราก็จะนำหนึ่งร้อยตั้งลบเก้าสิบ ซึ่งหนึ่งร้อยลบกับเก้าสิบก็จะเหลือสิบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเติมคำตอบสิบตรงนี้ลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเรามาดูข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่เดือนตุลาคม บ้านแยมโฮมเมดต้องผลิตแยมผลไม้อีกจุดจุดจุดกระปุกจึงจะเท่ากับเดือนกรกฎาคม เราไปดูที่เดือนตุลาคมกันก่อนค่ะ เดือนตุลาคมเนี่ยผลิตได้เก้าสิบ เดือนกรกฎาคมผลิตได้หนึ่งร้อยสี่สิบ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้เดือนตุลาคมเนี่ยผลิตให้เท่ากับเดือนกรกฎาคม เราก็จะต้องนำหนึ่งร้อยสี่สิบตั้งนะคะ ตรงนี้ก็คือจำนวนที่ผลิตแยมได้ในเดือนกรกฎาคม ไปลบออกจากเดือนตุลาคม ตรงนี้ก็คือลบกับเก้าสิบ ดังนั้นเราก็จะเขียนหนึ่งร้อยสี่สิบตั้งลบกับ เก้าสิบ ก็จะได้คำตอบก็คือ ห้าสิบ นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ในเดือนตุลาคมเนี่ยจะต้องผลิตแยมอีก ห้าสิบ กระปุก จึงจะเท่ากับเดือนกรกฎาคมค่ะ